แอปตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานมีระบบแบตเตอรี่ ใช้งานยังไงมาดูกันครับ ระบบที่มีแบตเตอรี่นะครับ ในแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นด้านซ้ายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือมันจะขึ้นว่าแบตเตอรี่นะครับ จริงๆหลักการทำงานของมันมันจะใช้วิธีอย่างนี้ โซล่าจะผลิตเต็มพิกัดของมันก่อนณช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างอย่างตอนนี้ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยโซล่าก็ผลิตอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อย มันจะแบ่งจ่ายโหลดและชาร์จแบตเตอรี่ อย่างอย่างที่ผมเปิดอันนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์ผลิตอยู่ สี่พันหกร้อย นะครับ โหลดใช้อยู่ สองพัน เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งจ่ายใช้ก่อน สองพัน และเหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบตนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างในแอปเนี้ยเหลืออยู่ สามพัน กว่า มันก็ชาร์จลงแบตหมดเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกว่า แล้วถ้าโหลดใช้ สามพัน ล่ะ มันก็จะจ่ายโหลดก่อน สามพัน แล้วเหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบต แต่เงื่อนไขขั้นต่ำของมันคือหลักการที่มันเขาตั้งกันไว้เนี่ยก็คือว่าควรจะชาร์จลงแบตอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เพื่อให้มันมี standby ไว้เผื่อเวลาช่วงแดดอ่อนมันก็จะดึงจากแบตมาเสริม แบตไม่พอไปดึงไฟฟ้ามาผสม เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คุณประหยัดในส่วนต่างตรงนี้ ทีนี้ข้อดีการที่มีระบบแบตเนี้ยคือหนึ่งลูกค้าที่ติดโซลาร์เซลล์ไปแล้วกลางวันใช้น้อย อันเนี้ยถ้าย้อนกลับไปดูสถิตินะครับ มันจะมีบอกว่าคุณใช้อยู่เท่าไหร่ อย่างเช่น คุณติดไปชุด ห้าพัน วัตต์ มันควรจะผลิตได้ สี่ห้าพัน แต่ทุกวันเนี้ยคุณใช้อยู่ พัน สองพัน สามพัน พัน สองพัน สามพัน คุณใส่แบตคุ้ม เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงส่วนต่างที่เหลือมันเอาไปชาร์จลงแบตเก็บไว้ ทีนี้พอชาร์จลงแบตเก็บไว้เนี่ย ในช่วงที่คุณไม่อยู่บ้าน ยกตัวอย่างสมมุตินะครับ กลับมาบ้าน หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม พอคุณเริ่มเปิดใช้ไฟเปิดแอร์ปั้ง มันจะดึงจากแบตเตอรี่มาจ่ายก่อน แต่ถ้าระบบ on grid ไม่มีแบตเนี่ย มันจะไปดึงจากไฟฟ้ามาจ่ายเลย คุณจะเสียค่าไฟเลย แต่อันเนี้ยมันจะไปดึงไฟจากแบตเตอรี่มาจ่ายให้คุณก่อน จนแบตเตอรี่มันหมด แล้วมันถึงจะไปดึงไฟบ้านมาผสม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแบตเตอรี่มันจะช่วยให้คุณ save ราคานะตอนนี้ผมก็ว่าพอสมควรที่เอื้อมถึง save ในส่วนต่างตรงนั้นที่คุณไม่ได้ใช้เรามองว่าเสียดาย เอามาชาร์จลงแบตเก็บไว้แล้วเอามาป้อนให้คุณในช่วงที่ไม่มีแดดแล้วไม่มีแสงแล้วอย่างนั้นดีกว่า เขาเรียกว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์ได้มีประสิทธิภาพเต็มพิกัดมากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่กลัวกังวลว่าระบบแบตเตอรี่มันจะมีปัญหาไม่ต้องบอกอย่างนี้ ระบบเขาทำมา safety แบตหัวเว่ยเนี่ยระบบเขา protection เขาเขาคิดมาเผื่อแล้ว ส่วนไอ้ที่ไปเจอไฟไหม้มีปัญหาระบบพวกนั้นเนี่ยเป็นการ modify ทำกันเอง แต่ถ้าทำแล้วไหม้ขึ้นมาก็ทำบุญเยอะๆนะครับ หลายๆคลิปผมก็บอกว่าทำบุญเยอะๆ เพราะฉะนั้นทำให้ การใช้งานที่ลูกค้าเนี่ยผมการันตีว่ามั่นใจ เพราะว่าหัวเว่ยเขาก็ออกระบบเนี้ยมานานพอสมควรแล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาเลย สุดท้ายนะครับก็คือแอปตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานมีระบบแบตเตอรี่ จะได้ดูแล้วไม่งง นะครับ ยังไงก็ลองแนะนำนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจหรือมีคำถามสอบถามก็ ทักเข้ามาได้ ทางเรายินดีให้คำตอบครับ ขอบคุณครับ